วันนี้สุดพิเศษเปิดกุ Land Cruiser กับอาณาจักร Land Cruiser หนึ่งห้าศูนย์ ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ จัดไปเลยครับ สวัสดีครับผู้ชมครับอยู่กับสอศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานี วันนี้เรียกได้ว่าเปิดกรุเลยนะไงเปิดกรุเขาเรียกว่า เอส ยู วี ที่บิ๊กบอสเรานะครับเจ้านายของเราส่วนใหญ่ใช้นะใช้เป็นรถส่วนตัวจอดอยู่หลังบ้านนะครับส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมาจอดโชว์อยู่หน้าบ้านแต่วันนี้ท่านไม่อยู่ขออนุญาตนะครับเอามารีวิว ให้ชมภาพรวมนะครับให้ชมภาพรวมกันแล้วกันนะครับส่วน detail เพิ่มเติมทีละคันทีละคันก็ค่อยว่ากันวันนี้ผมอยู่กับ Prado หนึ่งห้าศูนย์ นะครับหนึ่งห้าศูนย์ ทั้ง ทั้งสาม generation เลยนะครับสาม generation นะมีทั้งตัวปีปีห้าห้าหรือว่าปีสองพันสิบสอง สิบเอ็ด สิบสองแล้วก็ตัว Minor Change อย่างตัวปีสองพันสิบห้านะครับสิบสี่ สิบห้าหรือว่าปีห้าแปดหรือตัวโมเดลปัจจุบันนะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม อ่ะล้วนแต่นะล้วนแต่วันนี้ล้วนแต่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลทั้งหมดเลย นะต้องนำเรียนอย่างนี้เลยวันนี้เอาหนึ่งห้าศูนย์ดีเซลทั้งหมดมาอวดกรุสมบัตินะครับเปิดอาณาจักรของ Land Cruiser ที่ มงคลคาร์เซ็นเตอร์กันหน่อยว่าเรามีแบบไหนยังไงนะครับราคาน่าชมน่าฟังสภาพเป็นยังไงกันบ้างนะครับวันนี้สอศักดาขออนุญาตมา เราให้ฟังแบบรวดเร็วทีละคันนะครับในเรื่องของสภาพแล้วก็ในเรื่องของราคานะในเรื่องของราคาก็แน่นอนแหละถ้าเป็นตัวเก่าก็รู้กันดีอยู่แล้วนะครับรู้กันดีอยู่แล้วถ้าเป็นตัว แอล ซี นะ Land Cruiser หนึ่งห้าศูนย์ ตัวเก่าจะเป็นบล็อกเครื่อง เค ดี นะครับบล็อกเครื่อง หนึ่ง เค ดี สองพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ซีซี หนึ่งร้อยเก้าสิบ ม้าทั้งหมดเลยยกเว้นคันขาวที่เป็นตัวโมเดลปัจจุบันที่เป็นบล็อกเครื่อง สองจุดแปด นะครับเป็นเครื่อง จี ดี นั่นคือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ม้านะคือบล็อกปัจจุบันล่าสุดนะครับถ้าถ้าปัจจุบันกว่านั้นอีกถ้าเปิดตัวมาล่าสุดจะเป็นสองร้อยสี่แรงม้านะครับถ้าเป็นตัวเครื่อง จี ดี อันนี้คือพูดถึงในภาพรวมที่บอกว่าเป็นเครื่อง สามพัน ดี โฟร์ ดี เพราะอยากจะเน้นนะว่าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลทั้งหมดนะครับวันนี้ ก็นิยามง่ายๆนะครับนิยามของ Cruiser Prado หนึ่งห้าศูนย์เนี่ยนิยามง่ายๆคือมันจะประสานด้วยสองคำด้วยกันก็คือ หรูหราและก็บึกบึน นะครับ ถ้านิยามของชาวต่างประเทศนะครับ โดยเฉพาะที่เขาพูดคุยกันในคลับเนี่ย นะศัพท์ที่ชาวออสเตรเลียเขาบอกว่าถ้าคุณอยากขับรถเข้าทะเลทรายแล้วขับออกมาได้คุณต้องใช้ Land Cruiser เท่านั้นนะครับแน่แก้วนะวันนี้คันแรกผมจะเรียงตามราคาเลยราคาผมเคยโพสต์ลงไปในเพจแล้วแหละนะครับ หนึ่งห้าศูนย์ตัวนี้นะที่เป็นตัวถือว่าเป็นตัวสตาร์ทอัพเลยถือว่าตัวเริ่มต้นตัว low ก็ไม่ผิดนะครับที่เป็นตัวธรรมดาเลยนะครับไม่มี roof ไม่มีกล้องรอบคันไม่มีช่วงล่างถุงลมนะครับเป็น coil spring เหมือนกับ Fortuner นะครับนี่คือตัวที่ราคาไม่แรงมากที่สามารถเป็นเจ้าของได้นะผมรีวิวคลิปสั้นไม่ใช่คลิปสั้นหรอกคลิปเดี่ยวไปแล้วแน่นหนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นบาทนะครับหนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นบาทก่อนที่จะไปดูผมจะพาเดินสลับไปสลับมาเพื่อที่จะลงรายละเอียด detail detail ละเอียดคร่าวๆของแต่ละคันนะครับคร่าวๆของแต่ละคันอันนี้แจ้งราคาไปแล้วนะปีคศสิบเอ็ดจดปีจดทะเบียนปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับอันนี้คศ สิบเอ็ดจดทะเบียนสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ก็โมเดลเดียวกันนี่แหละแต่ตัวนี้จะเป็นตัว full นะตัว full option นะครับกล้องรอบคันนะครับช่วงล่างถุงลมซันรูฟมีครบตัวนี้นะครับ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นบาท นะขยับมาก็จะเป็นตัว minor change ที่เรียกว่าไฟย้อยหน้าปัดสีนะครับไฟย้อยหน้าปัดสีที่จะ อ่าจริงๆกระจังหน้าตั้งนี่คือ signature เอกลักษณ์ของของ Prado ทุกทุก gen ทุกทุกพศอยู่แล้วนะครับทุก gen ทุกพศอยู่แล้วนะเป็นตัวมันจะเป็นตัวหนึ่งห้าศูนย์ หนึ่ง หนึ่งสองศูนย์ก็แล้วแต่ที่เรารีวิวไปแต่คันนี้ก็นะเป็นตัวก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมนะครับมาเป็นเครื่องบล็อกเครื่องเดียวกันนี่แหละนะครับพวกเครื่องสามฟันดี ดี โฟร์ ดี เหมือนกันตัวนี้อยู่สองล้านหกแสนเก้าหมื่นบาทนะครับสองล้านหกแสนเก้าหมื่นบาทแล้วก็ตัวที่เป็นตัวปัจจุบันเลยแล้วก็ถือว่าเป็น rare item เลยเพราะว่าเป็นหนึ่งห้าศูนย์ T ดอ หรือว่าหนึ่งห้าศูนย์ สามประตูนั่นเองนะครับบล็อกเครื่องสองพันแปดนะ จี ดี ก็รหัสเครื่องเดียวกันกับที่ใช้ในตัว รีโวหรือ Fortuner ตัวปัจจุบันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสี่คันนี้นะครับเป็นรถที่ นำเข้าตามแบบสามสิบสองทั้งหมดเลยนั่นหมายความว่านำเข้าทั้งคันนะครับนำเข้ามาทั้งคันนะครับมาขายไทยนำเข้ามาทั้งคันไม่ได้มีการจดประกอบหรือประกอบจาก ชิ้นส่วนอะไรเก่าไม่ใช่นะครับอย่างนี้นำเข้ามาทั้งคันเลยนะครับตามแบบสามสิบสองผ่านด่านศุลกากรเข้ามามีเล่มทะเบียนพร้อมจดพร้อมโอน ทุกคันนะครับนี่นั้นย้ำไปก่อนนิดนึง อ่ะ แจ้งราคาคร่าวๆไปเมื่อสักครู่แล้วหนึ่งห้าเก้า หนึ่งหกเก้า สองหกเก้าและก็สามเจ็ดเก้าลืมแจ้งไปนะครับสามเจ็ดเก้า หลายคนนะว่าสอ เวลาเอามารีวิวเนี่ยเวลาเอามารีวิวแล้วราคารถใหม่มันอยู่เท่าไหร่ที่มารีวิวล้านกว่าบาทสองล้านกว่าบาทหรือสามล้านเนี่ยผมว่ามันแล้วแต่ช่วงของค่าเงินมากกว่า นะครับเพราะว่าคือต้องไม่เวลาเขากำหนดราคามาเนี่ยกำหนดราคามาเป็นราคาราคาเงินของญี่ปุ่นก็แล้วแต่ราคาเงินของดอลลาร์ก็แล้วแต่บางทีมันขึ้นอยู่กับค่าเงินค่าแลกเปลี่ยนของไทยแต่หลักเนี่ยต้องต้องมีอย่างน้อยสี่ล้านสี่ล้านบวกลบนี่คือราคาป้ายแดงนะครับบางทีถ้าอ่าอยู่ในช่วงของเงินบาทอ่ะบางทีก็พุ่งไปสี่ล้านสี่ สี่ล้านห้าก็มีอันนี้คือไม่ตายตัวต้องนำเรียนอย่างนี้ตรงๆเลยนะครับผมมีโอกาสได้ไปคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกับพี่ๆในคลับตัว Land Cruiser มาเขาก็จะบอกข้อมูลอยู่ประมาณนี้นะครับอ่า อ่าดูคันสีสีเทาดำนะครับสีเทาดำคันนี้ อันนี้คือเดิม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 โรงงานยังไม่มีการไปตกแต่งไปยกไปอะไรเพิ่มนะนี่คือเดิมๆจากโรงงานเห็นไหมตัวนี้จะเป็นโอเคละหน้าโปรเจคเตอร์เนี่ยมีให้อยู่แล้วแต่ไม่ใช่ว่าเห็นไหมกล้องมันจะหายไป option ที่มันจะหายไปแต่ก็มีเซ็นเซอร์ให้นะมีเซ็นเซอร์มีกล้องถอยให้นะครับมีเซ็นเซอร์มีกล้องถอยให้นะแต่จะไม่มีกล้องหน้ากล้องรอบคันเหมือนกับตัวตัว full แล้วก็ภายใน คือตอนที่ผมนำเรียนไปคือ Prado ออกแบบมาเนี่ยคือเป็นสองสไตล์นะครับหรูหราหรูหราและก็บึกบึน นะเป็นรถ โฟร์ wheel drive เป็น เอส ยู วี โฟร์ wheel drive ที่ ไปได้กับคุณทุกที่ทุกทางไม่จะเป็น off road หรือ on road ก็แล้วแต่นี่ นี่คือฟังก์ชันภายในคือเอาง่ายๆคือตัวนี้มันอาจจะหายไปเยอะแต่มันก็ มันก็ตอบโจทย์นะมันก็ตอบโจทย์ในเรื่องของคนที่จะ ที่จะ คิดมากไม่อยากจะขับ Prado แล้วจุกจิกว่าจะต้องมีปัญหาระบบไฟระบบกล้องระบบช่วงล่างระบบถุงลมมีปัญหาตัวนี้ตัดปัญหาไปเลยนะครับ feeling ก็น่าจะใกล้เคียงกับตัว Fortuner Black Top สองจุดแปด นะ feeling พอๆกันแต่ว่าอัตราเร่งแรงบิดอะไรพวกนี้มันจะดีกว่านะครับเพราะม้ามันเยอะกว่านะอันนี้อันนี้เป็นสเปค ยู เค นะครับเป็นรถญี่ปุ่นแหละแต่ว่าผลิตส่งจำหน่ายที่อังกฤษนะครับเขาเรียกสเปค ยู เค เลขไมเลจเนี่ยนะเลขไมเลจเนี่ยจะเป็น ไมล์นะเป็นไมล์นะครับเป็นไมล์ก็ไปคูณอ่ะนะครับคูณ หนึ่งจุดหก ใช่ไหมว่า หนึ่งจุดหก นะอันนี้อันนี้แสนไมล์แสนหนึ่งหมื่นไมล์นะครับแสนหนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ไมล์ ออปชั่นฟังก์ชันภายในก็จะประมาณนี้นะครับมีจอมีแอร์ดิจิตอลมีฟังก์ชันระบบขับสี่อันนี้พวกนี้นะครับระบบ แดกขึ้นเขาลงเขา คือ ฟังก์ชันของ Toyota เองเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนก็แล้วแต่ผมว่าเป็นฟังก์ชันที่เน้นใช้งานไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีออปชันที่ซับซ้อน นะครับอย่างอย่างตัวนี้เองเนี่ยคือตัดไปเลยนะสลงสลูปอะไรก็ไม่มีนะครับช่วงล่างก็เป็นคอยสปริงธรรมดาเนี่ยใครที่อยากจะได้นะใครที่อยากจะได้ก็ ตอบโจทย์นะตอบโจทย์เลยตัวนี้นะครับระบบไฟระบบต่างๆนี่ก็ตัดไปแต่ใครที่อยากไปชมไปชมนะไปชม คลิปสั้นที่ผมรีวิวไปก็ได้เหมือนกันได้เหมือนกันจะไปอย่างรวดเร็วหนึ่งห้าเก้านะหนึ่งห้าเก้าไม่ไม่แสนไม่แสนเอ็ดไม่นะแสนเอ็ดไม่คันนี้ อันนี้คือตัว full หรือว่าตัวท็อปของหนึ่งห้าศูนย์นะครับปี ห้าสี่นะปีสองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสองตัวนี้คือตัว full เลย ที่เพิ่มเติมก็คืออ่าล้อแม็กเนี่ยคือจริงๆมันจะเป็นหน้าเงาแบบนี้นะอันนี้คือไปพ่นไปพ่นสีดำมานะครับดำด้านมาแล้วก็เพิ่มเติมเป็น บี เอฟ นะครับเพิ่มเติมเป็น บี เอฟ คือจริงๆแล้วเนี่ยผมว่ายาง บี เอฟ Goodrich เนี่ยคือผลิตและออกแบบมาให้เข้ากับทรงของรถ โฟร์ wheel drive อยู่แล้วนะเวลาใส่เข้าไปมันก็จะสวยนะครับอันนี้เจ้าของเดิมเขาไปแต่งมาไปใส่ บี เอฟ มาแล้วก็ไปพ่นรมดำมานี่อันนี้กิวหน้านี่กิวหน้าคือเหมือนกันหมดแล้วเหมือนกันหมดอยู่แล้วนะครับแล้วก็จะมีมีกล้องนะมีกล้องกล้องรอบคันเลยนะครับกล้องรอบคันกล้องหน้าหลังซ้ายขวาเซ็นเซอร์นะครับอันนี้คือตัวตัว full เขา นะช่วงล่างก็จะเป็นถุงลมนะช่วงล่างก็จะเป็นถุงลมสำหรับคนที่ต้องการ feeling แบบขับนิ่ม นะครับขับนิ่มขับสนุกแล้วก็ไม่เหนื่อยมากนะครับไม่เหนื่อยมากก็ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทคันนี้นี่อันนี้ก็สเปค ยู เค เหมือนกันสเปค ยู เค เหมือนกันสเปคที่ผลิตออกไปนะออกไปขายไปจำหน่ายที่อังกฤษเหมือนกันสำหรับตัวฟังก์ชันภายในเนี่ย ที่เป็นตัว ตัว full เนี่ยนะครับตัว full option ก็ภายในก็จะใกล้เคียงกันเพิ่มเติมก็จะมีการตกแต่งนะตกแต่งจริงๆแล้วแต่โตโยต้าเนี่ยหลายๆรุ่นนะชอบตกแต่งเอ่อเป็นเป็นชุดเครื่องหนังสลับกับลายไม้ต้องบอกว่าอย่างนี้เลยโตโยต้าเนี่ยนะมันจะเป็นรุ่นไหนๆก็แล้วแต่ อันนี้คือ เลขไมล์นะครับเลขไมล์คือ หนึ่งแสนสี่หมื่นยี่สิบเอ็ด ไมล์เนี่ยหนึ่งแสนสี่หมื่นยี่สิบเอ็ด ไมล์ เนี่ยสังเกตสังเกตฟังก์ชันภายในนะครับก็จะเป็นการตกแต่งนะการตกแต่งที่เป็นฟังก์ชัน นะฟังก์ชันที่ เหมือนกับรถ ก็เลยมันจะเป็น Fortuner เองก็แล้วแต่หรือรถหรูๆอย่างพวก Lexus เองก็แล้วแต่จะจะตกแต่งให้กับสลับกับลายไม้เห็นไหมดูแบบดูเรียบหรูแต่ดูบึกบึนนะครับมีมีซันรูฟนะครับสามารถใช้งานได้สมบูรณ์เต็มระบบฉะนั้นแล้วหลายคนที่บอกว่าซื้อรถกับมงคลไปต้องทำอะไรเพิ่มไหมคือตั้งที่ผมนำเรียนไปคือรถพวกนี้เองเนี่ย คือเป็นรถที่ที่บิ๊กบอสเรานะครับที่เฮียมงคลใช้เองนะครับในเรื่องของการดูแลบำรุงรักษาต่างๆเนี่ยถึง เขาเรียกถึง นะซื้อไปก็ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มอขออนุญาตคันนี้ดูห้องเครื่องจริงๆคันนั้นไม่เปิดให้ดูเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเหมือนกันนะครับก็เลยก็จะขอดูเฉพาะคันที่มันมันแตกต่างออกไปแล้วกันขออนุญาตดูห้องเครื่องคันนี้หนึ่งล้านหกแสน เก้าหมื่นบาท หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นบาท นี่อันนี้คือตัวฟูลละตัวฟูลละ นี่ เนี่ยนะครับบล็อกเครื่อง สามพัน ดี โฟร์ ดี สามพัน ดีเซลนะ สองพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ซีซี หนึ่งร้อย เก้าสิบแรงม้านะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้า เครื่องยนต์ ดี โฟร์ ดี เลยอันนี้มีเก็บงานมาแล้วนะมีเก็บงานสะเก็ดหินมาแล้วถ้าผมจำไม่ผิดคันนี้ไปเก็บงานมาแล้วนี่ นะครับไม่มีรอยแล้วถ้าเป็นเมื่อก่อนก็จะมีรอยนะครับมีรอยพวกรอยสะเก็ดหินซึ่งเป็นสีดำเนี่ยจะสังเกตรอยได้ง่ายมากแต่นี่ไปเก็บขัดเก็บขัดเก็บงานเก็บสีสะเก็ดหินมาให้เรียบร้อยแต่บอดี้โครงสร้างแน่นอนรถราคาล้านกว่าบาทเนี่ยคือ ต้องเดิมทุกคัน ต้องเดิมทุกคันอยู่แล้วถ้าไม่เดิมยังไงก็ขายยากนะครับแล้วก็เป็นรถที่เจ้านายเราคัดมาใช้เองเนี่ยสภาพก็ ไม่ต้องพูดถึงนะนะครับ คันนี้ขออนุญาตมาดูด้านหลังกันบ้างนะครับมาดูด้านหลังกันบ้าง อ่ะตัวด้านหลังไม่จะเป็นตัว ตัว แอล ซี หนึ่งห้าศูนย์ หรือตัว วี เอ็กซ์ หนึ่งร้อย หรือ วี เอ็กซ์ สองร้อย ก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเบาะแถวสามเวลาเราเก็บสัมภาระเนี่ยเขาก็สามารถปรับเก็บแบบแบบไฟฟ้านะครับแบบพับเก็บแบบไฟฟ้าเนี่ยปุ่มมันอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมเราเราขึ้นเห็นไหม คือคือเหมือนกันอันนี้คือคือ option ที่เป็น ที่เป็นที่ให้มาอยู่แล้วนะที่ให้มาอยู่แล้วสำหรับตัวตัวนี้นะตัวหนึ่งห้าศูนย์หรือแม้กระทั่งตัว Land Cruiser ตัว วี เอ็กซ์ หนึ่งร้อย หรือตัว วี เอ็กซ์ สองร้อย ก็แล้วแต่นะครับสำหรับพื้นที่ การใช้สอยก็จะเป็นเบาะสามแถวเจ็ดที่นั่งเหมือนกันเพียงแต่ว่าตัว ตัวที่เป็นหนึ่งห้าศูนย์เองเนี่ยหรือว่าเป็นตัวร้อย สองร้อยเองก็แล้วแต่เนี่ย เขาจะไม่เป็นเหมือนกับตัวที่ผลิต รหัสเครื่อง ดี โฟร์ ดี ที่ผลิตในไทยก็คือตัว Fortuner จะเป็นเบาะห้อยข้างนะครับ ประตูกระจกเนี่ยเปิดได้สองส่วนอยู่แล้วนะครับเปิดได้สองส่วนคือเปิดกระจกตรงนี้ ผมจะเปิดคันนี้ให้ดูนะครับเปิดตรงนี้แล้วก็เปิดแยกชิ้นส่วนได้นะครับผมขออนุญาตไปชมคันนั้นไปอย่างรวดเร็วอาจจะพูดเร็วหน่อยแต่ว่าราคาสภาพรถฟังชัดเจนแน่นอน หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นบาทสำหรับปี ห้าสี่คันนี้นะปีสองพันสิบเอ็ดคันนี้เครื่องยนต์ดีเซลสวยๆ full option จัดเต็มนะ full option จัดเต็มกล้องรอบคันช่วงล่างถุงลมซันรูฟเรียบร้อยครบ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมีแต่รถเดิมๆนะ มีแต่รถเดิมๆ ถ้ามีแต่งก็มีแค่เปลี่ยนยางแค่นั้นแหละนะมีแต่งแค่เปลี่ยนยางแต่ body โครงสร้างทุกอย่างนี่คือ ยังไม่ได้มีการไปยกไปอะไรอันนี้คือ standard โรงงานทั้งหมดเลย งั้นหนึ่งห้าเก้าคันเทาหนึ่งหกเก้าคันดำแล้วก็ขยับมานะครับขยับมาตัว ตัวใหม่ของเราบ้างนะตัวไม่ได้เช้งถ้าภาษาในในขับเขาเรียกตัวไฟย้อยนะครับหน้าปัดสีก็คือตัวตัวก่อนที่เปลี่ยนโฉมแล้วเห็นไฟย้อย ไฟย้อยลงมาที่เป็น แอล อี ดี นะครับส่วนกระจังหน้าตั้งหกเหลี่ยมตัวนี้คือ คือมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับเหมือนกันตัวนี้ก็เป็นฟูลเหมือนกันนะครับเป็นกล้องรอบคันเซ็นเซอร์รอบคันเหมือนกัน ตัวนี้เป็นปีห้าแปดนะครับปีห้าแปดปีสองพันสิบห้านะครับ สิบสี่จุดสิบห้า สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สองล้านหกแสนเก้าหมื่นบาท นี่สองล้านหกแสนเก้าหมื่นบาทก็เครื่องยนต์ก็เหมือนกันเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดดู เครื่องยนต์ให้ จะยังไม่เปลี่ยนนะถ้ามาเปลี่ยนก็จะเปลี่ยนตัวคันขาวตัวนี้แหละ อ่ะก่อนที่ไปดูเครื่องยนต์นี่คือจริงๆแล้วเนี่ย รถที่เฮียใช้เองส่วนใหญ่เนี่ย จะใช้ยาง บี เอฟ ทั้งหมดเลย นะ คันไหนที่ขับบ่อยๆอันนี้คือเพิ่งไปเปลี่ยนมาน่าจะวิ่งยังไม่ถึง ห้าสิบโลเลยถ้ามั่งขับมาจากร้านยางเนี่ยเนาะวิ่งทดสอบนะครับเนี่ยนะเพิ่งเปลี่ยนมาเลยสองหกห้า หกห้า อาร์ สิบแปดนี่เพิ่งเปลี่ยนมาใช้แล้วใครได้ไปก็ ยางใหม่นะ บี เอฟ นะครับเส้นหนึ่งก็หลายพันนะครับ น่าจะ เจ็ดพันห้าร้อย ถึง แปดพันห้าร้อย ประมาณนี้นะครับราคาของยาง บี เอฟ ต่อเส้นนะต่อเส้น เนี่ยนะครับ เครื่องบล็อกเดียวกันนะครับเครื่องบล็อกเดียวกัน สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี เหมือนกัน สองพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ซีซี เหมือนกัน หนึ่งร้อยเก้าสิบ ม้าเหมือนกันตัวนี้ ก็มันก็สภาพสวยเดิมอยู่แล้วแหละนะครับสภาพสวยเดิมอยู่แล้วถ้าลดราคาขนาดนี้นะครับราคาขนาดนี้ปรีขนาดนี้แล้วก็เอามาขายในราคาสองล้านกว่าบาทเนี่ย รถต้องดีจริงอ่ะต้องดีจริงสวยจริงเดิมจริง ไปดูฟังก์ชันภายในที่เปลี่ยนแปลงมาบ้างนอกจากชุดกระจังหน้าที่มีการเปลี่ยนแปลงมานะครับมีการเปลี่ยนแปลงมาแล้วก็ เป็นยังไงกันบ้างสำหรับตัวภายในนะสำหรับตัวภายใน นี่เห็นไหมอีกละ นะตัวที่ผมบอกไปตัวฟังก์ชันตัว ตัวของ Toyota ส่วนใหญ่เวลาเขาตกแต่งเนี่ยไอตัวลายไม้เนี่ยลายไม้น้ำตาลเนี่ย มาคู่กับ Toyota มาอย่างยาวนานเลย <laughs> มาคู่กับ Toyota อย่างยาวนานเลยอ่ะตัวนี้เป็นเป็นสเปคอ่าของอ่า Japan นะครับสเปคญี่ปุ่นเลยเป็นเลขไมล์เป็นกิโลนะครับเลขไมล์เป็นกิโล อันนี้แสนสามนะครับไม่ต้องคูณไม่ต้อง ไม่ต้องไปคูณไปหารนะครับตอนนี้ไมล์หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเจ็ดกิโลเมตรนะครับ นี่เขาเรียกว่าหน้าปัดใหม่หน้าปัดสีเห็นไหมมี ให้ดูด้วยนะครับระบบการปรับนะครับปรับปรับของรถนะครับเราอยู่ในระบบแบบระบบไหนระบบไหนตัวนี้คือตัว full อยู่แล้วมีซันรูฟมีช่วงล่างถุงลมเหมือนกันนะครับมีซันรูฟมีช่วงล่างถุงลมเหมือนกัน อันนี้คือตัวท็อปอะเหมือนกันตัวท็อปเหมือนกันตัว full เหมือนกันสำหรับคนที่จะมองหาจะมองหา เอส ยู วี ที่ เป็นอาณาจักรเลยนะแล้วมาสิทธิ์มามาถึงแล้วมีสิทธิ์เลือกนะมีสิทธิ์เลือกมีหลายๆคันให้เลือกชมเนี่ย ถือว่าเป็นคอลเลกชันที่เฮียนายของเราเนี่ยได้สะสมไว้ให้กับก็ได้สมบัติผัดกันชมมากกว่านะครับด้วยความที่เป็น บอสเราเนี่ยนะครับเจ้านายเราเนี่ยเป็นเป็นนักแข่งอยู่แล้ว นะเป็นนักแข่งอยู่แล้วฉะนั้นแล้วรถสี่คูณสี่ไม่ว่าจะเป็นเก่าหรือใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่โดยเฉพาะตระกูล Land Cruiser เนี่ยส่วนใหญ่จะมารวมที่อุบลราชธานี นะครับผม present อยู่ที่อุบลราชธานีนะครับหลายคนจะชอบถามว่าสอรถอยู่ที่ไหนรถอยู่ที่อุบลทั้งหมดเลยนะครับเป็นคอลเลกชันที่เฮียมงคลสะสมไว้ใช้ด้วยขายด้วยนะครับบอกต่อด้วยแต่วันนี้ผมถือว่ามา present คร่าวๆนะคร่าวๆในเรื่องของสภาพแล้วก็ราคาให้รับฟังนะครับที่ไปที่มาของตัว หนึ่งห้าศูนย์นะครับตัว แต่ละตัวเป็นยังไงกันบ้างนะส่วนนี้สองล้าน สองล้าน หกแสนเก้าหมื่นนะครับข้างหลังก็เหมือนกันข้างหลังเหมือนกันข้างหลังเหมือนกัน เนี่ยประตูก็ประตูหลังก็เปิดสองส่วนเหมือนกันเมื่อกี้ท่านไม่เปิดให้ดูเพราะว่าอ่ามันไป โชว์ทีละคันแล้วกัน เนี่ยเหมือนกันเปิดสองส่วนเหมือนกันถ้าเราต้องการที่จะเก็บสัมภาระเอาไว้บางทีสัมภาระมาพิงเนี่ยนะครับเราไม่ต้องการที่ให้มันโผล่ออกมาเนี่ยก็เปิดเฉพาะตัวนี้หรือเปิดจากตัวบานใหญ่เลยก็ได้ นี่ อันนี้เขาไปปูอันนี้มา ไปตูไปปูพรมเข้ารูปมาจริงๆแล้วก็สามารถเอาเอาขึ้นมาได้เหมือนเดิมนะครับเพราะมันไม่ได้ล็อกมันไม่ได้ล็อกนะฮะเนี่ยนะครับเวลาเราขึ้นเอาขึ้นใช้งานก็ ระบบไฟฟ้าก็ใช้งานได้สมบูรณ์ นะครับเนี่ย นี่ นี่เห็นไหมก็ใช้งานได้สมบูรณ์เหมือนเดิม เพราะเขาไม่ล็อกไว้ไงมันเป็นพรมเข้ารูปที่ติดแบบติดมันตีนตะขาบไว้เฉยเนี่ยตีนตุ๊กแกเฉยเนี่ยนะครับ ตีนตะขาบผมเอามาจากไหนวะตีนตุ๊กแกนะครับ เนี่ย ก็โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่ผมเจอก็คือบอร์ดแถวสามส่วนใหญ่เขาก็ไม่ค่อยได้ใช้ก็จะเป็นที่ เก็บสัมภาระซะส่วนใหญ่ อันนี้คือเบื้องต้นนะครับเบื้องต้นที่มาเล่าให้ฟังแต่คันนี้น่าจะไปแต่งเพิ่มเยอะอยู่นะนะว่าจะเป็นพวกเนี่ยโลโก้เนี่ยกาบข้างชุดสเกิร์ตอะไรพวกเนี้ยเจ้าของเดิมเขาไปแต่งมาเพิ่มหมดเลยนะนี่นะครับโลโก้ที่เป็นคำว่าชื่อ Land Cruiser Prado เนี่ย ติดรอบคันเลยนะอันนี้ต้องบอกว่าแกะออกบางส่วน นั่นก็ไปแกะออกแล้วบางส่วน ตอนมาเห็นทีมงานบอกว่าเยอะกว่านี้นะครับแต่ผมว่ามันดูมันก็แล้วแต่คนชอบเลยแต่ว่าผมว่าเอานี่แหละเอาเราเหลือไว้ที่ที่ดูดีพอสมควรนะครับถ้าติดเยอะไปมันก็จะดู เทอะทะหน่อยนะครับนี่แหละ เอส ยู วี หรูหราและบึกบันตามนิยามของเขานะ Land Cruiser Prado ทั้งสามคันที่ผ่านมาปี ห้าสี่ ห้าห้า แล้วก็ ห้าแปด นะครับ หนึ่งห้าเก้า หนึ่งหกเก้า สองหกเก้า ตามลำดับ อันนี้คือ Generation เก่านะ Generation เก่า มาดูกันบ้างสำหรับตัว Generation ล่าสุดเลยนะครับ Generation ล่าสุด ก็น่าจะสุดล่าล่าสุดแล้ว รถเพิ่งตอนไหนนี่สามสิบตุลาหกสามกี่เดือนนี่ตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภานับนับกุมภาก่อนเนาะสี่เดือนสี่เดือนห้าเดือนแล้วกันเอาห้าเดือน นี่เพิ่งเปิดตัวมาเลย ถ้าจำไม่ผิดผมไปดูในเพจที่เขาเขาเรียกว่า Import นะนำเข้ารถหรูเข้ามาเนี่ย ถ้าเป็นถ้าเป็นในช่วงที่ไม่ติดปัญหาเรื่องเรื่องของโควิดนะ จองรถไม่เกิน เดือนสองเดือนเนี่ยก็ข้ามน้ำข้ามทะเลมาถึงประเทศไทยแล้ว แต่ล่าสุดเนี่ยถ้าเป็นในช่วงวิกฤตโควิดแบบนี้เนี่ยถ้าใครต้องการที่จะสั่งรถตัวนี้โดยเฉพาะเป็นตัวสามประตูเนี่ยนะครับนะสั่งมาจากอังกฤษนะสั่งมาจากอังกฤษนะสเปค ยู เค สั่งมาจากอังกฤษหรือเปล่านะตัวนี้น่าจะรอประมาณ แปดเดือนนะเจ็ดถึงแปดเดือนว่าอย่างนั้นนะครับข้อมูลที่ที่ไปฟังมาในกลุ่มในคลับในกในเพจที่เขา เอารถใหม่มาขายว่างั้นเถอะนะครับเอารถใหม่มาขายเหมือนกันแหละนะครับแต่ที่ผมบอกไปตัวถ้าจำไม่ผิดถ้าตัวค่าเงินตอนนั้นน่ะ ตอนที่เปิดตัวมาปีที่แล้วเนี่ยน่าจะมีประมาณสี่ล้านสองถึงสี่ล้านห้า นะครับ สี่ล้านสองถึงสี่ล้านห้า เพราะว่าต้องบอกว่าอย่างนี้หลายคนเฮ้ยสอทำไมพี่ดูในในเว็บของต่างประเทศเวลาเปิดตัว ราคาไม่แพงเลย ก็ต้องไปถามนะครับนะคนที่ตั้งกฎเกณฑ์ในเรื่องของของภาษีนะครับ คือหลายคนบอกว่าโพสต์แล้วไปแท็กไปแท็กผมไปแท็กผมเหมือนกันนะบางทีแท็กในคลิป YouTube หรือใน Facebook ก็แล้วแต่ไปแท็กผมว่าเอ้ยราคามันเท่านี้เท่านี้เองก็เราอย่าลืมว่าภาษีบ้านเรามันมันกี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็ไปบวกลบคูณหารดูนะครับไปบวกลบคูณหารดูว่าภาษีบ้านเราเป็นยังไงนะครับฉะนั้นแล้วอ่าผมผมไม่มีอำนาจที่ไปเกี่ยวข้องกับตรงนั้นได้แต่ว่าผมมา present ตามราคาที่มันควรจะเป็นราคาตลาดที่มันควรจะได้ในปัจจุบันนะครับเราเล่าแลกเปลี่ยนกันนะครับมีอะไรก็แลกเปลี่ยนกันตัวนี้คือ ทีดอ ทีดอ Prado หนึ่งห้าศูนย์ สามประตูที่เป็นบล็อกเครื่อง สองจุดแปด นะ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ซีซี ตัวนี้นี่คือบล็อกปัจจุบันเลยนะบล็อกปัจจุบันกริลหน้าก็เนี่ยเหมือนกันกริลหน้าก็กระจังหน้าตั้งเหมือนกันกริลหน้าเหมือนกันเลย นะไฟนงไฟหน้าไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟตัดหมอกเหมือนกัน อันนี้คือกริลหน้าอยู่แล้วขออนุญาตดูห้องเครื่องหน้าตาของห้องเครื่องหน่อยหลังจากที่เปลี่ยนโฉมมาใช้ในตัวนี้มันเป็นไง เออแอบดูไปภายในเป็นเป็นเบาะผ้าเลยนะ นะเป็นฟังก์ชันที่ ที่เน้นใช้งานกันนะไม่ไม่ได้ซับซ้อน เมื่อกี้แอบเห็นยางด้วยนะยางนี่ น่าจะลดสเปคขอบนะครับขอบล้อด้วยนี่ บล็อกเครื่องที่ผมบอกไปคือบล็อกเครื่องตัว จี ดี นะครับบล็อกเครื่อง จี ดี ที่ใช้ในเอาบ้านเราง่ายคือถ้านึกถึงรหัส จี ดี หนึ่ง หนึ่ง จี ดี ก็นึกถึงตัว Revo แล้วก็แล้วก็ Fortuner นะครับหรือตัวอะไรนะ เป็นจูลี่เหรอเป็นจูลี่อะไรก็แล้วแต่ที่ใช้ในรหัสเครื่อง หนึ่ง จี ดี เนี่ยคือบล็อกนี้แหละนะครับบล็อกนี้เลย สภาพก็ไม่ต้องพูดถึงอ่ะรถ สี่ห้า เดือนใหม่กิฟนะครับสามล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นบาท สามล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นบาทก็ถ้าจะบอกพูดเต็มปากเต็มเสียงว่าน่าจะมีกี่คันมีไม่กี่คันในไทยก็ว่าได้ นะครับ อาจจะเป็นว่าหนึ่งละเอาทุกคนมีตังค์หมดแหละนะครับแต่ว่า อาจจะต้องรอ นะครับอาจจะต้องรอหน่อยในช่วงที่ ที่โควิด สิบเก้า ระบาดแบบนี้แต่ว่าที่มงคลก็ราคาก็ถอยลงไปหลายแสนบาทเหมือนกันสำหรับคนที่มองหานะครับมองหาต้องการที่จะซื้อเก็บเป็น rare item หรือซื้อเป็นสะสมเป็นสมบัติส่วนตัวหรือซื้อใช้ไปลุยไปอะไรก็แล้วแต่ก็ตอบโจทย์นะตอบโจทย์วันนี้หนึ่งห้าศูนย์ ทรี ดอไปดูภายในกันหน่อยเออลืมดูผมลืมไปดูผมผมเห็นละเมื่อกี้นิดนึง ยางยาง Bridgestone สเปคสเปคโรงงานอยู่แล้วสเปคโรงงานอยู่แล้วที่ที่ที่เห็นแตกต่างกันออกไปก็คือสังเกตนะครับ มันจะเป็นขอบสิบเจ็ดนิ้ว เหมือนกับขอบรถรีโวเลย แล้วก็เพิ่มเห็นไหมแก้มยางให้มันหนาขึ้นแสดงว่าเขาต้องการออกแบบมาให้มันขับนิ่มนวล นะนิ่มนวลมากขึ้นนะครับคือใช้ขอบล้อเล็ก นะครับแล้วก็ซีรีส์ยางที่หน้ากว้างขึ้นแล้วก็แก้มยางสูงขึ้นอันนี้คือน่าจะเป็นการออกแบบนะที่ผมคิดว่านะ ที่ต้องการความนิ่มนวลนะแล้วก็ดูสภาพนี่ยังใหม่กิ๊บเลยนะพวกคาลิเบอร์เบรกนะครับพวกจานเบรกเนี่ยดิสเบรกเนี่ยคือ เหมือนนับครั้งเบรกได้นะ รถเท่าไหร่อ่ะสามสี่พันโลมั้งนะครับรถสี่ห้าเดือนนี่นิดนึง ฟังก์ชันภายใน ก็ตัวนี้ไม่ได้ซับซ้อนเลย นะครับออปชั่นไม่ซับซ้อนหลายตัวที่เราเดินมาจะเป็น ตัวเบาะนะที่เป็นปรับแบบไฟฟ้าใช่ไหมตัวนี้เป็นฟังก์ชันที่เน้นใช้งานแล้วก็เลขไมล์ สามพันแปดร้อยสามสิบเก้า กิโล สามแปดสามเก้า ไม่ได้นัดหมายนะมาเป๊ะๆเลย สามพันแปดร้อยสามสิบเก้า กิโลเมตรรถตุลาปีหกสาม สามล้านเจ็ดแสน สามล้านเจ็ดแสน เก้าหมื่นบาท อันนี้คือ อาจจะเขาเรียกว่าอาจจะไม่ full นะอาจจะไม่ full option เหมือนกับตัวที่ผมเล่าไปเมื่อสักครู่นี้แต่ตัวนี้ เป็นตัวที่หายากกันแล้วกันนะครับเป็นตัวที่หายาก สำหรับคนที่มองหาไม่ต้องรอไม่ต้องรอจองไม่ต้องรอเขาเรียกว่าไม่ต้องรอการนำเข้า คันนี้เราก็มีมาให้คุณผู้ชมได้ รับชม ในเรื่องของสภาพแล้วก็ราคา เหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่า แถวหลังของเนี้ยคือมันจะตัดออกไปมันจะตัดทอนส่วนออกไปก็เหลือพื้นที่เก็บสัมภาระอย่างที่คือเอาง่ายๆคือปกติมันจะเป็นตัวเจ็ดที่นั่งใช่ไหมเจ็ดที่นั่งเขาก็ตัดเบาะแถวสามออกไป เนี่ยเขาตัดเบาะแถวสามออกไปก็จะเป็นพื้นที่ให้ถอยแล้วก็จะมีการพับเก็บด้วยพับเก็บได้ด้วยนะครับพับเก็บได้ด้วยแต่เราไม่ค่อยที่จะไปซูนมันนะครับไม่ค่อยที่ไปจับเพราะว่ามันยังใหม่มากนะครับไม่อยากให้มันขยับเขยื้อนเลยอยากจะให้คนที่เป็นคนจะเป็นเจ้าของคนต่อไปเนี่ยได้รับรถเหมือนกับสภาพที่มันเป็นรถป้ายแดงเลยนะเป็นรถสภาพเหมือนกับสภาพป้ายแดงไม่มี ไม่มีริ้วรอยอะไรให้ตำหนิเลยนะสำหรับตัว ทีดอตัวนี้ ใครมองหาอยู่ วันนี้สอศักดาพาชมน่าจะมันจะชิปมันจะยาวไปนะรีบพูดรีบเสร็จแล้วกัน ส่วนรายละเอียดทีละคันเดี๋ยวสอจะมามาเล่าให้ฟังทีละจุดทีละจุดนะครับ อาจจะเพิ่มเติมเข้าไปในเรื่องของออปชันการใช้งานจะเป็นตัวสลูประบบขับสี่ระบบอะไรก็แต่นะที่จะเพิ่มเติมให้ชมในคลิปต่อไปขออธิบายเป็นรายคันวันนี้ เปิดกรุนะเปิดกรุเอามาชมอย่างรวดเร็วนะครับ มาชมอย่างรวดเร็ว แล้วก็แจ้งราคาสภาพอะไรให้ครบปีพศสภาพเครื่องยนต์ห้องโครงห้องเครื่องภายนอกภายในก็น่าจะเพียงพอแล้ววันนี้ก็ฝากกดติดตามฝากไลค์ subscribe แล้วกดแชร์นะครับอาณาจักร Land Cruiser Prado หนึ่งห้าศูนย์ ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาท ก็สามารถที่เป็นเจ้าของได้แล้วนะครับหนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทหนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทสองล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท แล้วก็สามล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาท วันนี้ สี่ คันรวดเครื่องยนต์ดีเซลทั้งหมดนะครับ น่าจะถูกใจสาวก เอฟ ซี ของ Land Cruiser แน่นอนวันนี้สอศักดาและก็ช่อง YouTube Channel ของมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมมา กว่า สอง ปีเต็ม หนึ่ง หนึ่งแสนสองหมื่น subscribe สิบหก ล้านวิวนะครับเราอยู่กันมาในเส้นทางของการรีวิวคอนเทนต์เพื่อขายรถมือสองมาโดยตลอดนะครับก็ฝากติดตามมงคลคาร์เซ็นเตอร์ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น YouTube ก็แล้วแต่ Facebook ก็แล้วแต่นะครับหรือเว็บไซต์มงคลคาร์เซ็นเตอร์ ดอท คอม หรือทุกแพลตฟอร์มที่มงคลจะทำการตลาดทำสื่ออยู่นะครับหรือโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด ห้า เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด ห้า เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้า เบอร์ตรงของสอศักดาหรือเบอร์โทรที่ขึ้นตามปกของ YouTube แล้วก็ตามลิงก์ไลน์ที่ขึ้นด้านล่างนี้นะครับเบอร์โทรแล้วก็ไลน์เป็น ไอ ดี เป็นเบอร์เดียวกันสำหรับคลิปนี้สอศักดากับ Land Cruiser หนึ่งห้าศูนย์ ทั้งสี่คันลาไปก่อนสวัสดีครับ